สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภุสุคนเมื่อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีบอสบอยโพสต์หวานๆแบบนี้ FC ยิ้มตามแห่คอมเมนต์รัวๆแม่นหยังเนาะพี่น้องก็คือว่าล่าสุดบอสบอยแล้วก็โพสต์รูป รอเราก็ยืนนั่นแคปชั่นแบบนี้พี่น้องเอิ้นว่าฮักเป็นเทือสุดท้าย พี่น้องเป็นตาฮักคักถึงรอพี่น้อง FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ ซ้อแอนเข้ามาคอมเมนต์พี่น้องรูปหัวใจพี่น้องหวานแหววเลยจ้า พี่น้องจ๋าซ้อแอน คอมเมนต์รูปหัวใจหวานๆเลยจ้าหล่อแฮงจ้าบอสบอย FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้อง บอสบอยหล่อมาก ยิ่งคู่กับแอนอรดียิ่งส่งเสริมหล่อสวยแฮง เฮงเฮงปังปังจ้า พี่น้องหล่อตลอดกาลเลยจ้า FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆพี่น้อง พูดหวานๆถึงภรรยาเพิ่นเนาะพี่น้องซ้อแอนแล้วก็ฟ้าวเข้ามาคอมเมนต์เลยพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า หล่อจ้าพ่อหล่อมากจ้า พี่น้องหล่อจ้าพ่อน้องแฝดหล่อมากค่ะเท่ smart ต้องบอสบอยศิริชัยเลยค่ะ ท่านนี้ก็ว่าหล่อแบบคนมีบุญบารมี ยืนอยู่ตรงไหนก็จะเด่นเป็นสง่าบอยศิริชัย พี่น้องรูปหล่อคักพี่น้องแม่นความเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง บอสบอยหล่อคักพี่น้อง FC ท่านนี้ก็ว่า หล่อมากๆค่ะบอสเป็นพระเอกได้อีกนาน หล่อยังครบตลอด หล่อจริงๆค่ะทิ้งทั้งร้องเพลงเพราะทั้งหล่อสุดยอดเลยค่ะ FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆพี่น้องร้อยคำคนอื่นชมไม่เท่าหนึ่งภรรยาชมใช่ไหมคะคุณบอยแม่นพี่น้องโพดหวานๆถึงภรรยาแล้วเนาะพี่น้อง ภรรยาแล้วก็มา คอมเมนต์พี่น้องโอ้ยหวานแหววเป็นตาฮักคักพี่น้องบอสบอยศิริชัยคนหล่อหล่อแบบ คนที่มีศีลมีธรรมย่อมสง่างามเสมอค่ะพี่น้อง FC ส่งหัวใจให้รัวๆจ้าสุดหล่อเลยค่ะบอสบอย ของซ้อแอนพ่อน้องเพชรน้องพลอยเฮงเฮงปังปังรวยรวยๆเด้อจ้า อืมเป็นตาฮักคักพี่น้อง อันบิ๊กภูมิลินแล้วก็มาคอมเมนต์หล่อมากครับประสันพี่น้องหล่อหลาย FC ก็ส่งหัวใจให้ รัวๆหล่อคักบอสบอยยิ้มกะหวานจ้า ให้กำลังใจนะคะบอสบอยซ้อแอนขอให้เฮงๆปังๆรวยๆจ้า หล่อขึ้นทุกวันค่ะบอสบอยแม่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็มีภรรยาสวยบอสบอยกันหล่อโอ้ยคู่กันเหมาะสมกันคู่นี้พี่น้องยายนี่ก็เบิ่งมาตั้งแต่เพิ่นจีบกันเนาะพี่น้องรุ่นว่าซ่านได้เพิ่นได้แต่งงานกันเฮาก็ดีใจนำเนาะพี่น้อง โอ้ยยิ้มหวานๆจ้าพี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆขอให้บอสบอย เฮงๆปังๆรวยๆอยู่ด้วยกันนานๆตลอดไปนะจ้าปีนี้หล่อเท่มากชุดร้อง ก็หล่อมากจ้า แม่นพี่น้องจ๋าขอให้บอสบอยเฮงเฮงปังปังรวยรวยไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้าเฮงปังปังรวยๆตลอดปีและตลอดไปจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย